ผมสามารถบอกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่ถ่ายง่ายมากๆนะครับ ใช่ทุกคนนี่คือคลิปซื้อหูฟังตามงบเวอร์ชันปี 2026 นั่นเอง หลังจากที่ผมทำอันที่แล้วเนี่ยไปเมื่อประมาณปีกว่าก่อนๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย ไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจ ในซีรีส์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่รู้แล้วกันเนาะ ผมจะมาบอกทุกคนว่าถ้าเกิดเป็นเงินผมเอง ในงบประมาณแต่ละช่วงงบประมาณเนี่ยผมจะซื้อหูฟังตัวไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเกณฑ์การเข้าร่วมเกณฑ์การวัดที่ผมตั้งขึ้นมาเองก็คือหูฟังหรือว่า audio อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะอยู่ในคลิปนี้ได้เนี่ย มันจะต้องเป็น product ที่ผม เป็นเจ้าของด้วยตัวเองระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไป คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมแค่ไปลองเฉยๆ ไม่กี่ชั่วโมงที่หน้าร้านหรือว่าของเพื่อน หรือว่าไม่เคยลองแต่ว่าเอามาลงในคลิปนี้แล้วก็คิดไปเองว่ามันดีหรือว่าไม่ดีเนี่ย ผมว่ามันแปลกไหมทุกคนคิดมันแปลกไหมในการรีวิวของที่ไม่เคยจับมาก่อน <laughs> แล้วก็คลิปก่อนเนี่ยผมมีกฎกติกาที่แบบว่าจับเวลาตัวเองในแต่ละช่วงประมาณอ่ะมันจะไม่เกิน 20 30 40 วิอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้นะครับผมจะไม่ จำกัดเวลาอะไรทั้งนั้นจะได้พูดอย่างเต็มที่ แต่สัญญาว่าจะไม่ ยาวเว่นเวอร์เกินไปแน่นอน เพราะว่าผมรู้ว่าเวลาทุกคนมีค่านะครับ ถ้าเกิดสนใจตัวไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยไว้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับ ช่วงงบแรกเนี่ยผมขอเป็นประมาณต่ำกว่า 1,000 แล้วกันเนาะ ซึ่งผมมีตัวเดียวเลยทุกคนก็คือ 7hz Salnotes Zero 2 นะครับ ไม่ใช่ Zero Blue 2 Red นะ ชื่อมันคล้ายๆกันเฉยๆตัวว่าไม่ใช่นะทุกคน มันก็เป็น 1DD V-shape ยอดฮิตของทั้งวงการ Audiophile ทั้งโลกนั่นแหละ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าเอาจริงๆแล้วอะ ผมไม่ได้มีประสบการณ์ในการใช้งานหูฟัง budget มากมายขนาดนั้น ตัวที่เคยลองมาแบบจริงจัง แล้วก็ซื้อมาเองเนี่ยก็คือ QKC XHBB ตัวแรกที่เคยแนะนำไปแล้ว แล้วก็ Tangzu Waner SG2 นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ เหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้มาก่อน 2 ตัวนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นเสียงที่เข้าใจง่ายดี เบสเยอะกว่าตัว Zero รุ่นแรกนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นเบสที่กระหึ่มพอสมควรเลย เสียงกลางอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่า timbre ถูกต้อง คือเสียงนักร้องเวลาคุณฟังไปแล้ว มันก็จะไม่รู้สึกว่ามัน shouty มันแห้ง มันแปลก มันคือเป็นเสียงโดยธรรมชาติ เสียงแหลมเนี่ยก็ไม่แย่เลย คือเป็นโทนเสียงที่เข้าใจง่าย แล้วก็คุณหาได้ในหูฟังทั่วๆไปแล้วกัน หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าวัยรุ่น V-shape นั่นแหละทุกคน คือให้ความสนุกเวลาฟังเพลงดูหนังแน่นอนนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยก็คือเรื่องของการเล่นเกมล้วนๆเลย เพราะว่าการเล่นเกมอ่ะมันดีในวงกว้างๆมากๆ ผมเล่น CS2 เล่น Apex เล่น Valo อย่างเงี้ยแยกสีทางได้ดีเลย แล้วก็ปัญหาสูงต่ำลึกตื้นอย่างเงี้ยถือว่าไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ เก็บรายละเอียดได้เยอะเลย ถึงแม้ว่าเวทีเสียงโดยรวมอาจจะแบบไม่ได้กว้างมาก แต่ในราคาประมาณ รวมโค้ดลดนะ 400-500 บาทเนี่ย ผมว่ามันก็ว่าไม่ได้หรอก get ไหมงบ 1-3,000 บาทกันบ้าง เป็น Simgot EG 280 แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยทาง Simgot เขาโฆษณาว่ามันเป็น Gaming IEM ตัวแรกจากทางแบรนด์เขาเนาะ แต่ในมุมมองผมเนี่ย ผมไม่ได้แคร์ว่ามันจะโฆษณาเป็น Gaming หรือเปล่า เพราะว่าคำว่า Gaming จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้หมายถึงเสียงของหูฟังหรอก แต่มันคือฟีเจอร์อื่นมากกว่า เช่นไมโครโฟน เช่นตัว dongle ที่เขาแถมมาอะไรแบบนั้น ซึ่ง EG 280เนี่ยผมมองว่ามันคือราดหน้ารวมมิตรที่แบบว่าเอาข้อดีของแต่ละรุ่นของทาง Simgot เนี่ยมายัดไว้ในตัวเดียว เพราะว่าเขาได้เรื่องของเบสที่กระชับ เสียงที่ใสเป็นธรรมชาติ เวทีเสียงกว้าง แล้วก็การเล่นเกมที่ดีเนี่ยมาจาก EM6L แต่ก็ได้ความใส่สบายน้ำหนักเบาจาก EA 500 LM แล้วก็ใส่สบายที่สุดเท่าที่ Simgot เคยทำออกมาเลยนะครับ ทุกช่วงราคาเลยนะทุกคน แล้วก็สายเนี่ยให้มายาวมาก มีไมค์แล้วก็มีตัว Dongle DSP เนี่ยแถมมาให้ด้วย คุณซื้อแพ็กเกจนี้ไปแพ็กเกจเดียว คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ DAC Amp ด้วยซ้ำเสียบมันเข้ากับตัว dongle นะครับ เข้า PC คุณก็สามารถใช้ทั้งเสียงหูฟัง แล้วก็เสียงของไมค์คุยกับเพื่อนเล่นเกมได้เลย แล้วมันก็แยกเสียงได้ดีมากๆนะครับ ผม test แทบจะทุกเกมนะ EG 280ถือว่าผ่านหมดเลย แล้วก็คนในกลุ่มเขาก็ชอบกันมากๆ คือมันเหมือนกับ balance ดีแล้วกันระหว่างคุณภาพเสียงที่ดี ฟังเพลงสนุก ดูหนังมัน แต่ก็ยังเล่นเกมได้ ยอดเยี่ยม ในราคาที่แบบ 2,000 กลางๆ รวมโค้ดส่วนลดทุกคน เออแบบ no brainer มากๆอ่ะเออผมเคยทำรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ลองไปดูได้คลิปนี้เนาะ งบต่อมา 3-4,000 บาทนะครับ อันนี้ผมจะยกให้ full size แล้วกัน Hifiman Sundara นะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นหูฟัง full size ตัวแรก ๆ ที่ผมเคยเล่นเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมก็ยังไม่ได้มีเงินเยอะมากมายขนาดนั้น แต่ผมเก็บเงินไปซื้อมันมา ในราคา 13,900 บาทนะครับ ใช่ คุณฟังไม่ผิด หูฟังตัวนี้เนี่ยราคาตั้งต้น MSRP ตอนแรกอะ่ะเขาขายที่หมื่นต้นๆเลย แต่ว่านะตอนเนี้ยราคามันเหลือแค่ 3,000 ปลายๆเท่านั้น ถ้าเกิดรวมโค้ดส่วนลดแล้วก็เป็นช่วงแคมเปญนะครับ คือ Sundara เนี่ยมันเป็น Planar Open Back Headphone ที่เหมือนเป็น Standard ณตอนนั้นเลย ถ้าเกิดคุณอยากเล่นหูฟังที่มันแบบเสียง High End ขึ้นมาหน่อย เวทีเสียงกว้างๆเสียงเป็นธรรมชาติ ตัวนั้นน่ะเป็นตัวที่หลายๆคนแนะนำแล้วผมก็ชอบมากๆเหมือนกัน เพราะงั้นไม่ต้องคิดเลยทุกคนในราคาที่มันลดมาถึงประมาณ 3-4,000 บาทเนี่ย มันโคตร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 จะคุ้มค่า <laughs> คือถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่า Planar Driver เนี่ยมันแตกต่างกับพวก Dynamic ยังไง ผมอยากให้ทุกคนได้ลองกด Sundara เนี่ยมาลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงโดยรวมของเขาเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่ได้ว้าวซามาก เพราะว่าเบสมันก็มีแรงปะทะนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Open Back แล้วมันเป็น Planar ด้วยที่ปกติมันแบบเสียงมันจะใสๆมาไวไปไวเนี่ยเบสมันจะไม่ได้ลงลึกมากอยู่แล้วนะครับ เสียงกลางดีเป็นธรรมชาติ tonality ถูกต้องเสียงแหลมใสเวทีเสียงกว้างมาก ไอ้คำว่ากว้างของผมเนี่ยคือคนเขาวัดกันว่ากว้างมากๆในราคา 10,000 บาทนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดมันลดมาเหลือ 3,000 กว่าบาทแล้วแน่นอนว่ายังไงก็กว้างที่สุดในช่วงราคานี้เหมือนกันแต่มันก็มีข้อสังเกตตรงที่ถ้าเกิดคุณนำไปเล่นเกมตัวนี้จะไม่คมเท่าไหร่คือมันแยกได้แหละซ้ายขวาหน้าหลังแต่ ผมเคยใช้และรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ความมั่นใจผมขนาดนั้นมันผมจะมีความลังเลเวลาผมจะหันว่าเขาอยู่ซ้ายเยื้องบนหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นแต่ถ้าคุณเอาแค่ไปเล่นเกม Triple A เกมเล่นคนเดียวเนี่ยก็สบายนะครับงบ 4-5,000 บาทเนี่ยผมขอยกให้ตัวนี้แล้วกันซึ่งผมเพิ่งใช้อยู่เมื่อเช้านี้เลยนะครับ Sennheiser IE 200 นะครับมันเป็น IEM จากทางแบรนด์ Sennheiser ที่ทุกคนรักผมก็รักเหมือนกันนั่นแหละเนาะซึ่งผมอยากจะพูดบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าในราคาประมาณ 3-4,000 บาทหรือว่า 5,000 บาทเนี่ย ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ให้คุณภาพเสียงที่คุ้มค่าราคามากขนาดนั้นพูดกันตามตรงหูฟังจีน ในราคาที่ต่ำกว่า 2,000 กว่าบาทเนี่ยก็อาจจะมีเสียงที่คุณอาจจะว้าวมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่านี่เป็นหูฟังที่ผมหยิบมาใช้งาน เยอะโคตรโคตรเพราะว่ามันใช้ง่ายคำว่าใช้ง่ายของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงเสียงแล้วนะมันหมายถึงว่ามันเป็นหูฟังที่ใช้แล้วผมลืมว่าผมใช้หูฟังอยู่เพราะว่าอยากให้ดูตัว shell ของเขานะครับตัว shell อ่ะมันเล็กมากเลยนะถ้าเกิดไปเทียบกับหูฟังตัวอื่นเนี่ย shell มันแทบจะแบบเป็น1/4ของหูฟัง IEM โดยทั่วๆไปอ่ะแล้วก็น้ำหนักต่อข้างมันอยู่แค่ประมาณ 1.9 กรัมเท่านั้นนะครับเพราะงั้นเวลาคุณใส่ไปอ่ะมันแทบจะหายไปในหูคุณเลยผมพูดจริงผมคิดว่าผมไม่เคยลอง IEM ตัวไหนนะครับที่มันใส่สบายเท่าซีรีส์ IE ของทาง Sennheiser ไม่ว่าจะเป็น 200 300 600 หรือว่า 900 นะครับลองไปร้านมั่นคงดูก็ได้ทุกคนลองไปใส่ดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับคุณจะรู้ว่า IEM ที่ใส่สบายที่สุด <laughs> มันเป็นยังไงคือใส่แล้วมันลืมไปเลยอะถึงแม้ว่าตัวขั้ว MMCX ของเขาเนี่ยมันอาจจะมีข่าวว่ามันพังง่ายต้องเปลี่ยนแบบระยะเวลาปีนึงก็ต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่ว่าการที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้เรื่อยๆแค่อยากฟังเพลงคอไปในระหว่างคุยกับลูกค้าตอบอีเมลอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ต้องการที่จะโฟกัสกับเพลงอะไรแบบนั้นมากผมก็จะหยิบ IE 200 มาใช้ตลอดเพราะว่าอีกทีมันใช้ง่ายมันให้ feeling เหมือน AirPods อะคุณอยากหยิบมาใช้มาเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามันเสียงดีที่สุดแต่มันง่ายที่จะใช้ friction ในการหยิบมาใช้ในการต่อในการใส่มันน้อยมากๆแต่ว่าต่อให้ผมพูดอย่างนี้เนี่ยคือโทนเสียงเขาไม่ได้แย่เลยนะมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะ balance กันเสียงเบสลงตุ๊บตับแต่ว่าไม่ได้มี sub bass เยอะขนาดนั้นนะครับเสียงกลางก็ธรรมดาไม่ได้ถอยลงมาเยอะแต่ก็ไม่ได้นำหน้าขึ้นมาเสียงแหลมก็มีความแห้งๆบาดๆอยู่บ้างอาจจะแบบไม่ได้เป็นแหลมที่ดีที่สุดในช่วงราคานี้นะครับแต่อีกที ผมจะยืนยันคำเดิม มันใช้ง่ายแค่นั้นเอง ถึงไหนแล้วเนี่ย 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ผมขอเลยไป 6,000 นิดๆเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้แบบมันไม่แนะนำไม่ได้จริงๆ ก็คือ Hifiman Edition XS นะครับ มันเหมือนตัว Sundara เลยทุกคนก็คือมันเป็น line-up เก่าของ Hifiman มาลดราคาจากหมื่นปลายๆลงมาตอนเนี้ยเหลือ 6,000 กว่าๆแล้วนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันก็คือ Sundara ที่ดีกว่าทุกอย่าง เป็นรุ่นเดียวของ Hifiman ที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะฟังได้ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้จัก Hifiman หรือว่าเคยลอง Hifiman รุ่นสูงๆ หรือแม้แต่ Sundara มาเนี่ย คุณจะรู้ว่าเสียงเขาจะออกไปในทางสว่างสว่างบาดหู แต่ว่า Edition XS อะมันจะออกไปในทางแบบอุ่นๆ มีความแบบ คือมันไม่ได้อุ่นมากขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ line-up ของเขาก็ถือว่าอุ่นมากแล้ว แล้วมันทำให้การฟังโดยรวมอ่ะมันง่ายขึ้นสำหรับคนหมู่มากแล้วกัน เบสของ Sundara เนี่ยที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากใช่ไหมตัวนี้คือลงแบบกระแทกกระแทกเลย มันเยอะกว่าแบบไอตัว Arya Stealth ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้อีก แล้ว Sound Stage เนี่ยในราคา 6,000 บาทเนี่ยมันก็ ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว คือมันกว้างมากๆ มันโปร่งมากๆ การเล่นเกมเนี่ยก็ระบุตำแหน่งได้แม่นยำกว่าตัว Sundara มากๆนะครับ คือคุณเอาไปใช้ในเกมแบบ FPS competitive อย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ ยิ่งไปใช้ในเกมแบบ single player มันยิ่งทำให้คุณ immerse ไปกับเกมแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณซื้อได้ในราคา 6,000 บาทเนี่ย ไม่ว่าคุณจะลองหูฟัง IEM แล้วกัน สมมติคุณใช้ IEM แล้วคุณแบบ ราคาหมื่นกว่า 20,000 แล้วคุณได้มาลอง Edition XS อะ คุณอาจจะลืมหูฟังราคาหมื่นสองหมื่นของคุณก็ได้ คุณอาจจะมา main Edition XS เลยก็ได้นะครับ คือตอนแรกอะผมก็แบบเฉยๆกับมันแหละ เพราะว่า value ของมันอะมันราคามันยังสูงอยู่ในราคาหมื่นกว่าบาทเนาะ แต่ถ้าในราคา 6,000 บาทนะตอนนี้เนี่ยมันแบบ ไม่ต้องไปหาตัวอื่นก็ได้ คุณปิดคลิปนี้แล้วคุณไปซื้อ Edition XS เลยก็ได้นะครับ น่าจะเป็น the best deal of all time แล้ว <laughs> เออสำหรับ Edition XS เนี่ยสำหรับผมนะ ผมมองว่าถ้าเกิดคุณมีงบประมาณแค่ต่ำกว่า 10,000 แล้วคุณอยากได้เสียงที่มันไล่ระดับ 3-4 หมื่นได้อย่างเงี้ยก็ต้อง Edition XS เท่านั้นทุกคน ช่วงราคาต่อมานะครับ ผมขอจากแบบว่า 7 ไปถึง 9,000 เลยแล้วกัน มี 2 ตัวเท่านั้น แล้วก็เป็น 2 ตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือ Ziigaat Horizon แล้วก็ Kiwi Ears Astral นะครับ คือ 2 ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนมันออกมาเพื่อแข่งกันอะ Astral น่ะออกมาก่อนเนาะแล้วก็ได้รับความนิยมที่แบบสูงมาก เพราะว่าในการใช้งานเล่นเกมอะตัวนั้นมันแทบจะเป็นตัวจบในช่วงงบ 10,000 เลย ที่แบบให้เสียงที่ดี แล้วก็การเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ Horizon อ่ะก็เหมือนทำมาชนตัว Astral ซึ่งผมพูดตามตรง มันอาจจะมีความต่างอยู่กันบ้างก็จริง แต่ไม่ว่าคุณจะซื้อตัวไหน มันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังสักตัว เพราะว่ามันคล้ายกันคล้ายกันมากๆ คือมันเป็น IEM ที่เสียงใสๆ สว่างสว่างเบสอะมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นวัยรุ่น V shape อยากได้เบสหนักๆ คุณอยากฟังเพลงเพราะๆ J-pop J-rock อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ให้ความมันคุณมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปใช้ในเกมไม่ใช่เกมสิ ในเพลงอย่าง Orchestra ที่ผมชอบยกเป็นประจำ Game of Thrones Main Title เนาะ คุณจะรู้สึกว่ามัน โปร่งมาก ในฐานะที่คุณจะ IEM นะ ไม่นับ Headphone นะครับ มันจะโปร่งมาก การแยกชิ้นเครื่องดนตรีอ่ะ มันจะแบบ มาครบหมดซ้ายขวาหน้าหลังอะไรต่างๆ ลงลึกแค่ไหนเสียง resonance ของแบบเวลา4ไวโอลินอย่างเงี้ยมันจะชัดเจนมากๆ แล้วเหมือนกับมันไม่ได้มีเสียงประมาณนี้ใน IEM ช่วงราคานี้สักเท่าไหร่มันอาจจะมีในราคาประมาณหมื่นปลาย20,000แต่ว่าในประมาณต่ำกว่าหมื่นผมว่า 2 ตัวนี้คือ top ที่สุดแล้ว แล้วก็การเล่นเกมอย่างที่บอกไปมันดีมากๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณซื้อไปคุณเล่นเกม คุณได้ยินเสียงแน่นอน คือกลุ่มหูฟังในไทยเนี่ยหลายคนนะครับเขาก็ยกให้เป็นแบบตัวจบในงบ 10,000 เลย ที่แบบสามารถเล่นเกมได้ดีมากๆ แต่ว่าก็ยังฟังเพลงได้โอเคอยู่นะครับ แต่ก็นั่นแหละรสนิยมของเรามันก็ไม่เหมือนกัน คนเรามันชอบเสียงไม่เหมือนกัน มันไม่มีหรอกหูฟังที่ดีที่สุดในโลกนะครับ แต่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปมันก็เด่นเรื่องของทั้งไฮไฟแล้วก็ทั้งการใช้กิจทางการเล่นเกม เพราะงั้น ลองดูถ้าเกิดหาลองได้ ผมว่าคุณจะว้าวแน่นอนกับการระบุตำแหน่งของ 2 ตัวนี้นะครับ ช่วงต่อมาประมาณ 10K กันบ้าง 10K ต้นๆแล้วกันเนาะผมให้ตัวเดียวเลยก็คือ Sennheiser HD 550 Dynamic Open Back ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือมันเป็นหูฟังที่แบบว่า ถ้าเกิดนับช่วงเวลาที่ผมได้ประมาณ 3 เดือนมาเนี่ย ผมหยิบมาใช้น่าจะบ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นเสียงที่ทำให้ผมนึกถึงหูฟังตัวเก่าๆของผมที่ผมรักมันมากๆ ก็คือ Sennheiser HD 650 แล้วก็ 660S คือมันเหมือนกับว่ามันรวมข้อดีของทั้งสองตัวนั้นอะมาอยู่ในตัวนี้ตัวเดียว ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ก๊อปปี้มาสุดทาง แต่มันให้กลิ่นอายให้เอกลักษณ์ที่เหมือนมากๆ ก็คือเสียงกลางเสียงร้องที่แบบ ธรรมชาติที่สุด ในหูฟัง Open Back ในราคาประมาณนี้แล้วก็ต่ำกว่านี้หรือว่าสูงกว่าเขานิดนึงเลย เสียงแหลมเนี่ยก็โปร่งมี detail เยอะแต่ก็ไม่ถือว่าจัดจ้านจนเกินไป เบสก็ให้แรงตุ๊บตับที่ดีนะครับ ออกจะอุ่นๆนิดหน่อยอาจจะแบบไม่ได้สว่างมาก มาไวไปไวแน่นอน การเล่นเกมก็ไร้ที่ติเลยทุกคนไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นแหละผมแนะนำให้คุณไปดูคลิปที่ผมรีวิวดีกว่า มันจะละเอียดกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจ เพราะผมชอบมันมากๆ ประมาณ 17K ถึง 20K ก็มีตัวเดียวเหมือนกัน แล้วก็ เป็นอีกตัวหนึ่งจากทาง Hifiman นะครับ ก็คือ Arya Stealth นั่นเองทุกคน ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ตอนขายตอนแรก MSRP นะเขาขายอยู่ที่ 1,599 US ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 50,000 บาท เท่าไอ้ Focal Clear ของผมเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อในปี 2026 ณ ตอนนี้ที่ผมทำคลิปนี้ลงเนี่ย คุณจะหาซื้อเขาได้ประมาณ 16,000 บาท หรือว่าอย่างมากก็คือ 17,000 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นราคานี้เนี่ย คุณไม่ต้องไปหา Headphone อะไรอีกเลยก็ได้ เพราะว่าผมก็เพิ่งพูดไปตะกี้ตอน Edition XS นะว่ามันเป็นแบบ the best deal of all time นะครับ แต่อันนั้นอ่ะผมพูดในฐานะในงบประมาณต่ำกว่า 10,000 แต่ว่าตัวเนี้ยผมพูดในฐานะ 10,000 บาทขึ้นไป จนไปถึงสุดเลย จะเป็นแสนเลยก็ได้ ผมก็ไม่เคยลองฟังเป็นแสนหรอกนะ แต่ว่า เท่าที่ผมเคยดูรีวิวมาเป็นแสนเนี่ย ก็หมายความว่ามันจะดีมากมายขนาดนั้น แล้วตอนที่หูฟังตัวเนี้ยมันราคา 50,000เนี่ยเขาก็ถูกนำไปเทียบกับหูฟังเป็นแสนของพวกแบบ Abyss 1266 หรือว่า Diana อะไรพวกนั้นนะเนาะ เพราะงั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าตัวเนี้ยมันอยู่ในระดับ High End แน่นอน แต่ว่า High End นะตอนเนี้ยคุณสามารถจับต้องได้ในราคาเพียงแค่ 17,000อ่ะ ผมก็หา value ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว อันนี้คือราคามือหนึ่งนะ ไม่ใช่ราคามือสองนะทุกคน คุณจะได้เสียงที่อาจจะออกไปในทางสว่าง คือเบสก็ยังลงลึกอยู่ให้ความสนุกอยู่ แต่ว่ามันจะไปเด่นในด้านเสียงแหลมมากกว่า บางคนอาจฟังแล้วรู้สึกว่ามันแหลมมากจนเกินไป แต่พอมันแหลมขนาดนี้เนี่ย แล้วช่วง Air Region อ่ะมันลิฟต์ขึ้นมามากๆ เสียงมันจะโปร่งมาก Arya Stealth อ่ะก็เป็นหูฟังหนึ่งในหูฟังที่ดีมากๆแล้วกันในเรื่องของเวทีเสียงนะครับ มันชนะได้หมดเลยนะ เรื่องของความกว้างกับหูฟังที่ผมเคยรีวิวมาในช่องนี้นะครับ รวมถึงพวกแบบ Focal Clear OG Beyerdynamic รุ่นต่างๆ ที่เคยรีวิวมาทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันอาจจะชนะตัว HD 800S จากทาง Sennheiser ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกของโทนเสียงโดยรวมเนี่ย ยังไงผมก็เลือก Arya Stealth มากกว่า เพราะว่ามันฟังง่ายกว่า ฟังสนุกกว่า 800S มันจะแบบสว่างจัดจ้านไปเลย เบสแห้งกลางแห้งไปเลย รู้สึกว่าฟังเพลงแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะงั้นถ้าเกิดเงินราคาประมาณแบบ 17,000 18,000แล้วคุณอยากได้ตัวจบจริงๆนะ อันนี้คือตัวจบจริงๆที่แบบไม่ได้เอา clickbait ไม่ได้เอาโฆษณา ไม่ได้เอาอะไรทั้งนั้น นี่คือการแนะนำจากใจผมจริง ๆ แบบแนะนำมากจริงๆ <laughs> Arya Stealth นะครับ ก็ลองซื้อมาดูได้หรือว่าหาแถว 2 จากในกลุ่มก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับซื้อหูฟังตามงบปี 2026 นี้นะครับ แน่นอนว่า range ราคาเนี่ยมันอาจจะมีแกว่งๆ อาจจะมีข้ามไปบ้าง เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าผมจะชอบทุกตัวในทุกช่วงราคา ผมก็แบบมีสิ่งในใจของผมอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งจริงแล้วอ่ะมันมีหลายตัวมากที่ผมไม่ได้ลงมาในคลิปนี้ที่ผมสนใจแล้วก็มีอยู่ณตอนนี้ แต่ว่าเพิ่งได้มาอะไรแบบนั้น เช่นแบบ R Full Performer 8S Ardite 2 แล้วก็สนใจพวกแบบ Sennheiser HBD 630 Wireless Headphone อะไรพวกนั้นด้วย ซึ่งต่างประเทศก็ยกให้ดีมากๆ แต่ว่ายังไม่ได้ลองจริงจังก็เลยนะเสียดายจริงที่แบบยังไม่เอาลงมาในคลิปนี้ปลายปีเนี่ยไม่แน่ทุกคน <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมจะซื้อเอง ถ้าเกิดเป็นเงินผมนะครับ